สวัสดีครับผมคมสัณห์ ทิพรัตน์นะครับ อยู่ศูนย์วิศวกรรม โซนอำนวยการฝ่ายภาคใต้ที่ 1 จะมาแนะนำการเซตอุปกรณ์ IP 400 ยี่ห้อ Turbo Speed นะครับ มาที่หน้าจอนะครับ พิมพ์เลยครับ 192.168.1.1 เมื่อกี้ผมไม่ได้ล็อกเอาออกนะครับ เดี๋ยวขอปิด ล็อกเอาออกอีกครั้งนะครับ เอาใหม่นะครับ 192.168.1.1 Enter ครับ ครับโชว์หน้าจอนี้นะครับ ล็อกอินเลยครับ password นะครับ Super Admin นะครับ password นี้ก็คือ root tot นะครับ R O T T O T นะครับ ล็อกอินเลยครับ สำหรับคนที่เคยเซตอยู่แล้วก็คงจะไม่มีปัญหา อันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเซตให้เป็น โทรศัพท์ที่ใช้ซิม 66 บาทนะครับ มาที่โปรแกรมนะครับ มาที่คำ voice call setting มาที่
อุ้ยต้องจัดตั้ง4 วันเลยเหรอ
voice นะครับ ใต้คำว่า SIP server คำว่า voice call ตอนนี้นะครับ
กระทง31
แล้วมาเปลี่ยนคำว่า voice
ใช่วันสุดท้าย
เป็น default นะครับ
เดือน ของทอดกฐิน
อืม
เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ apply นะครับ
จ้า
yes นะครับ
อ้อมแดง นี่
รอสักครู่นะครับ
หมายถึงว่า31ลอยกระทงอ๋อ
อ้อมแดง เราเสือนี่เราเสือ
ทอดกฐินก็คือวันลอยกระทงด้วยต้อง
จากนี่เดียวไม่ได้ อ๋อใช่ เราเสือยังจำร้านจริงอย่างเดียวก็ได้เนี่ย
ทอดผ้าป่าทอดผ้าป่า
ได้ได้ เราเปิดเอาของเรา ครับ
โอเคนะครับ
เรา
ล็อกอินอีกทีนะครับ password เหมือนเดิมนะครับ Super Admin User นี่ก็คือ Super Admin แล้วก็ password root tot ล็อกอินเข้าไปครับ
ที่14 ตุลา
Device Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Wi-Fi นี้ต้องเปิดเป็น Enable นะครับ แล้วก็ Apply นะครับ
สวัสดีค่ะ พี่แมวดูชุดที่8 ทับ 27ค่ะ
ครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะใช้เน็ต
ใช่ค่ะ
และก็โทร ผ่านเครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ได้นะครับ ออกเลยครับ ครับ จบการแนะนำวิธีการเซตนะครับ IP 400 นะครับ ใช้ทั้งเน็ตทั้งโทร ปรับแค่ Voice Call
รายการที่
ปรับเป็น Default นะครับ อย่าลืม แล้วก็ Apply แล้วก็อย่าลืมเปิด Wi-Fi ด้วย
พี่แมว
Enable
ก็เหมือนจ๋าไหม
นะครับ Apply มีปัญหา หรือข้อสงสัยวิธีการเซต โทรมาเลยครับ 065 356 9151 ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ